ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ข้อมูลการผลิตเหล็กเส้นของโรงเรียน โรงงาน <laughs> โรงเรียนนะครับ ข้อมูลผลิตเหล็กเส้นของโรงงานแห่งหนึ่งเป็นดังนี้นะ น้ำหนักของเหล็กเส้นที่ผลิตได้มีการแจกแจงปกติ โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากับ A กิโลกรัม keyword สำคัญนะครับ แจกแจงปกตินะมีค่าเฉลี่ยเป็น A กิโลกรัม และส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ B กิโลกรัมนะ หากสุ่มเหล็กเส้นจากโรงงานแห่งนี้มาหนึ่งเส้น พบว่าความน่าจะเป็นที่ได้เหล็กเส้นมีน้ำหนักน้อยกว่า แปดจุดแปดหก กิโลกรัม คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง และความน่าจะเป็นที่จะได้เหล็กเส้นมีน้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้า กิโลกรัม คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ค่าของ A บวก สอง บี เท่ากับเท่าใดนะครับ กำหนดตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานดังนี้นะครับ ก็โจทย์ก็ให้ตารางพื้นที่เส้นโค้งมานะครับ อืม ข้อนี้คือยังไงก็ขึ้นเริ่มอย่างนี้ครับ โจทย์บอกว่า ข้อมูลชุดนี้นะ มีการแจกแจงปกติครับ เออคำว่าการแจกแจงปกติเนี่ย keyword สำคัญนะครับ ก็คือถ้าเราไปเขียนกราฟอะไรกราฟความถี่อะนะเออ อ่าของข้อมูลชุดเนี้ยนะ มันจะได้กราฟออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นรูประฆังคว่ำเออจะเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้อืมโดยที่มีค่าเฉลี่ยเป็น A แสดงว่าระฆังคว่ำเนี่ยไอ้จุดยอดของมันเนี่ยจะมาตรงกับจุด A เออจุดกึ่งกลางนะครับอืมแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น B นะครับเอออันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ทีนี้ประเด็นก็คือว่าโจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกว่าความน่าจะเป็นนะครับเอ่มก็คืออย่างนี้ความน่าจะเป็นคืออะไรล่ะ ความน่าจะเป็นที่อะไรได้เหล็กเส้นมีน้ำหนักน้อยกว่า แปดสิบ เอ่อ แปดจุดแปดหก กิโลกรัมเนี่ยคือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง มาเคลียร์เรื่องความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก่อน คืออะไร ก็คืออย่างนี้ ถ้าเราเอากราฟนี้นะ เออ ไปแปลงเป็นกราฟ Z นะครับ ที่เขาเรียกว่าโค้งปกติมาตรฐานเนี่ย เออ เราสามารถเอารูปนี้ไปแปลงเป็นโค้งปกติมาตรฐานได้แบบนี้ครับ เออ โค้งเหมือนกันแหละนะ แต่ว่าไอ้ตัวเลขบนแกนเนี่ยจะต่างกัน โดยที่ตัวเลขบนแกนเนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเราเอาแปลง อันนี้มันเป็น สมมติอันนี้เป็น อ่า แกน x ของเมื่อกี้นะ ของรูปบนนะ สมมติมันคืออะไรล่ะ น้ำหนักนะ เออ นี่เป็นน้ำหนัก น้ำหนักในวิชาคณิตศาสตร์นะ <laughs> ก็คือมวลในวิชาฟิสิกส์ เออ คนละอันกัน อ่ะ อันนี้น้ำหนัก ทีนี้ถ้าเราแปลงจากตัวเลขน้ำหนักเนี่ยให้มาเป็นค่า z เราจะพบว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะตรงกับ z ที่ศูนย์ครับ อย่างนี้ แล้วความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ยมันคืออะไร ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็คือว่าถ้าเราใช้ ใช้แคลอะ หาพื้นที่นะ หาพื้นที่ส่วนนี้ครับอืมนะ มันจะได้พื้นที่เนี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่ง พอดีนะครับ เออ ใช้แคลคูลัสนะ หาพื้นที่นี้มันจะได้พื้นที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เออ อย่างนี้ อันนี้คือความหมายของว่าความ อันนี้คือความหมายของว่าความน่าจะเป็นที่จะได้เหล็กเส้นที่มีน้ำหนักน้อยกว่า แปดจุดหก เนี่ย เออ เอ่อ ศูนย์จุดสามหนึ่ง และเลข แปดจุดหก นี้คืออะไร เลข แปดจุดหก นี้ก็คือว่าถ้าเราคิดที่พื้นที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง หรือความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง อะนะครับ ตัวเลขตัวเนี้ยนะ มันจะตรงกับเลขบนแกน Z ที่ ที่เลขหนึ่งแหละนะครับ แต่เลขบนแกน Z เลขหนึ่งเนี่ยมันจะไปตรงกับเลขบนแกนรูปบนที่เป็น อ่า ที่ยังไม่ได้ปรับเป็นค่ามาตรฐานน่ะนะครับ ที่แกนนอนมันยังเป็นน้ำหนักอะนะ มันจะไปตรงกับเลข แปดจุดแปดหก ครับ เออ แสดงว่าเลขตัวนี้มันคือ แปดจุดแปดหก อืม อย่างนี้นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าความน่าจะเป็นที่ได้เหล็กเส้นมีน้ำหนักน้อยกว่า แปดจุดแปดหก เนี่ย เอ่อ คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็คืออย่างนี้นะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ประเด็นถัดมา เออ แล้วเลขบนแกนนี้คืออะไรครับ เลขตัวนี้คืออะไร เออ เลขในช่องสี่เหลี่ยมนี้คืออะไร เราก็ไปดูจากกราฟครับ ว่าถ้าพื้นที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ย พื้นที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ย มันจะไปตรงกับเลขบนแกน Z เนี่ย เลข Z เนี่ยคือเลขอะไร จากกราฟเนี่ยบอกว่ามันคือเลขลบ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม งั้นเราก็รู้ได้เลยว่าเลขตัวเนี้ยนะครับ คือลบ ศูนย์จุดห้า เลขที่จะให้พื้นที่เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะ เออ บนแกน Z เนี่ยคือเลขลบ ศูนย์จุดห้า อืม ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เรากำลังจะไปไหนเนี่ย เขาให้หา A บวก สอง บี ใช่ไหม สิ่งที่เขาให้หาคือ A กับ B เราไปไหนตอนไหนละนะครับ อืม ยังอยู่ในประเด็นนะ เรายังอยู่ในเรื่องที่ต้องการหาครับตอนนี้ เออ อ่ะ ก็คืออย่างนี้ มันมีสูตรสูตรนี้อยู่ สูตรค่ามาตรฐานน่ะนะครับ สูตรว่าไงละ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสูตรค่ามาตรฐาน เดี๋ยวเช็คสูตรให้ เปิดไปในหนังสือบทความบทเรื่องการแจกไอตัวแปรสุ่มนะครับ แล้วก็การแจกแจงปกติพวกนี้นะ เอ่อ มันก็จะมีค่าเฉลี่ย มันก็จะมีสูตรนี้ เดี๋ยว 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 นี่ไงนะ เออ Z นะ จากสูตร จากสูตรอะไรครับ นะ Z เท่ากับ X เอาข้อมูลไปลบกับค่าเฉลี่ยครับ แล้วก็หารด้วยส่วนเบี่ยงเบน เออ พอจากตรงนี้ปั๊บ เราก็พบว่าถ้า Z เนี่ยเป็นลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ เออ เราก็ลองแทนค่าลบ ศูนย์จุด ห้า มันจะได้ x x เนี่ยก็คือข้อมูลในที่นี้ก็คือน้ำหนักนะเป็นข้อมูลจริงของที่โจทย์ให้มา z เนี่ยเป็นข้อมูลของค่าค่ามาตรฐานนะครับคนละตัวกัน z เนี่ยจะเท่ากับ x x ในที่นี้ก็จะไปตรงกับ แปดจุดแปดหก ลบกับค่าเฉลี่ยในที่นี้ก็คืออะไรครับก็คือ a หารส่วนเบี่ยงเบนในที่นี้ซิกมาตัวนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนก็คือ b ถูกไหม เออ อ่ะทีนี้เราก็ลองจัดการย้ายข้างนิดหนึ่ง นะครับเออเราก็ย้าย b ไปคูณกับลบ ศูนย์จุดห้า ก็เป็นลบ ศูนย์จุดห้า b เท่ากับ แปดจุดแปดหก ลบ a เออยังไม่ได้ a เพราะติด b นะอ่ะลอง ไม่เป็นไร นะครับก็ย้ายข้างเอา a มานี้ ก็เท่ากับ เอา เอาเอา แปดจุดแปดหก นะเอา ศูนย์จุดห้า b ไปบวกครับเอออย่างนี้ จบยังไม่ได้ a เพราะว่ามันติด b อะดิเอออ่ะก็ต้องติดเอาไว้ก่อนนะอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกัน นะครับต่อไปยังไงต่อโจทย์บอกมาอีกครับ โจทย์บอกมาอีกว่าถ้า ความน่าจะเป็นที่เหล็กเส้นเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้า คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง น้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้า มีความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง คืออะไรครับความหมายก็คืออย่างนี้นะ เอ่อ น้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้า มีความน่าจะเป็น อะไรนะ ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ อืม ก็คืออย่างนี้อย่างนี้ นะ ถ้าถ้าถ้า น้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้า คือความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง อ่า สมมุตินะ เราพิจารณาน้ำหนักของเหล็กเนี่ย ไปดูบนตัวเลขบนแกน x เนี่ยที่ แปดจุดเก้า นะครับ แปดจุดเก้า เนี่ยจะอยู่ตรงไหน ยังไม่แน่ใจ นะครับ ก็คืออย่างนี้ แต่ว่า นะ ถ้าตามเซนส์เนี่ย คิดว่า แปดจุดเก้า เนี่ย มันจะเป็นตัวเลขประมาณนี้ครับ เออ แปดจุดอะไร เออ แปดจุดเก้า มันน่าจะเป็นตัวเลขตรงนี้ อืม ทำไมถึงเป็นตัวเลขตรงนี้ นะ ตัวเลข แปดจุดเก้า เนี่ยเขาบอกว่านะ มัน เอ่อ ความน่าจะเป็นที่ เหล็กเส้นเนี่ยจะมีค่าน้ำหนักมากกว่าตัวเลขนี้เนี่ย มันคิดเป็นความน่าจะเป็น ที่มากกว่านะ คิดเป็นความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง เออ ก็หมายความว่าไอ้เลข แปดจุดเก้า เนี่ย ถ้ามันไปตรงกับกราฟ กราฟ Z อะนะครับ เออ พื้นที่ของกราฟ Z เนี่ย มันจะต้องเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครับ เออ เนี่ยต้องเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะ นะครับ มากกว่า แปดจุดเก้า ที่ ศูนย์ จุด มีพื้นที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เออ งั้น แปดจุดเก้า ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ นะ ตามเซนส์ งั้น แปดจุดเก้า เนี่ยมันก็น่าจะตรงกับตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งตรงนี้ เออ นะครับ อ่ะทีนี้ประเด็นก็คือเลขเนี้ยควรจะเป็นเลขอะไร นะ พออย่างนี้ปั๊บเราจะเห็นอย่างนี้ครับ นะที่จริงวิธีการหาตัวเลขนี้ต้องหาได้จากพื้นที่พื้นที่พื้นที่ที่ จากตารางซึ่งตารางเนี่ยนะเราจะคิดพื้นที่จากซ้ายสุดนะเออมายังจุดที่เราสนใจถ้าจุดที่เราสนใจก็คือ อืม จุดนี้นะเราก็ต้องนับว่าพื้นที่จากซ้ายมาถึงจุดนี้เป็นเท่าไหร่นี่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ถ้าพื้นที่จากซ้ายก็ พื้นที่รวมกันให้ได้หนึ่งแสดงว่าพื้นที่จากด้านซ้ายเนี่ยมันต้องเป็น ศูนย์จุดหกเก้า แล้วก็ไปเปิดตัวเลข ศูนย์จุดหกเก้า ว่ามันตรงกับเลขอะไรนะ เลข ศูนย์จุดห้า เห็นไหม อันนี้มันต้องคิดกันยาวถ้าถ้าคิดแบบนี้นะแต่ทีเนี้ยเราโชคดีนิดนึงครับก็คือว่าอย่างแรกเราต้องรู้ว่าไอ้กราฟระฆังคว่ำที่เป็นกราฟ Z เนี่ยมันมีความสมมาตรนะมันเป็นกราฟที่สมมาตรแสดงว่าถ้าถ้าอย่างนี้ก็คือว่าถ้าพื้นที่อันเนี้ย ถ้าพื้นที่เนี้ยเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะแล้วมันเป็นตรงกับเลขลบ ศูนย์จุดห้า แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ด้วยเลขตรงกันเลยเห็นไหม เราเนื่องจากความสมมาตรของกราฟเนี่ยเราจะเดาได้ทันทีเลยว่าเออตัวเลขตัวเนี้ยก็น่าจะเป็นบวก ศูนย์จุดห้า ครับ เออเลขเนี้ย น่าจะเป็นบวก ศูนย์จุดห้า เออตรงนี้นะ บวกไม่ต้องเขียน เออพอได้อย่างนี้ปั๊บเราก็เริ่มเห็นทางสว่างแล้วนะเออก็เพราะฉะนั้น จากรูปเนี่ยเราก็จะได้ว่า ที่นะเออก็เหมือนเดิมนะจากสูตร จากตรงนี้เราก็จะได้ว่า เลข แปดจุดเก้า ครับเราแทนค่าในสูตรนี้เหมือนเดิม แทนค่า x เท่ากับ แปดจุดเก้า นะไปตรงกับค่า z เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลงในสูตรครับ ก็จะได้ z z เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบค่าเฉลี่ยก็คือ a แล้วก็ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ b นะ เขียนด้านล่างดีกว่านะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ตรงกับ x เท่ากับ แปดจุดเก้า อย่างนี้ครับ เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดห้า เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ a ส่วน b ย้ายข้างนิดนึงครับ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า b เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ a นะ ย้ายข้างอีกหน่อยก็จะได้ a เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดห้า b อ่า ให้อันนี้เป็นสมการที่สอง นะครับ ทีนี้เราก็จัดการแก้สมการหา a กับ b นะครับ เออ ต่อไปก็งานแก้สมการใช่ไหม หา a และ b แก้ไงครับ ก็เอาสมการที่หนึ่งมาบวกกับสมการที่สองครับ เราก็จะได้ว่า a บวก a นะ a ของสมการที่หนึ่งบวกกับ a ของสมการที่สอง ก็เท่ากับ แปดจุดแปดหก ของสมการที่หนึ่ง นะ บวก ศูนย์จุดห้า b ของสมการที่หนึ่งบวกกับ แปดจุดเก้า ของสมการที่สอง ลบกับ ศูนย์จุดห้า b นะครับ ทีนี้ ศูนย์จุดห้า b ศูนย์จุดห้า b มันลบกันกลายเป็นศูนย์ นะก็ลบกันกลายเป็นศูนย์ ก็เหลือ แปดจุดแปดหก บวกกับ แปดจุดแปดเก้า นะ ก็ได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น สอง เอ เท่ากับ แปดจุดแปดหก กับ แปดจุดเก้า บวกกันก็ได้เป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก A ก็เอา สิบเจ็ดจุด เจ็ดหก ตั้งหาร สอง A ก็ได้เป็น แปดจุดแปดแปด ได้ A มาปั๊บเราก็ไปหา B นะ เราก็ เอ่อ อ่ะ A ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะ โจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หา A บวก สอง บี ใช่ไหม เออ เราก็ต้องไปหา B ครับ แทน A ลงในสมการสองก็ได้นะ เราก็จะได้ A แปดจุดแปดแปด เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดห้า บี ย้ายข้างนิดนึง ศูนย์จุดห้า บี ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวก แปดจุดเก้า ก็ลบด้วย แปดจุดแปดแปด ได้เป็นเท่าไหร่ ก็ได้เป็น แปดจุดเก้า ลบ แปดจุดแปดแปด ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถูกไหมเออ ศูนย์จุดห้า บี ก็ย้ายข้างอีกหน่อยนึงนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง หารด้วย ศูนย์จุดห้า ก็เท่าไหร่ ก็เหลือเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นได้ว่าอะไรครับ โจทย์ให้หา ให้หา A บวก สอง บี ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ แปดจุดแปดแปด บวกด้วย สองคูณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ได้ A บวก สอง บี ก็เท่ากับ แปดจุดเก้าหก เออนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ไปฝนในช่องคำตอบ แปดจุดเก้าหก นั่นเอง อ่ะ จบนะครับ